วันนี้เรามาต่อกันกับหนึ่งในสถานที่ที่พลาดไม่ได้สำหรับใครที่เดินทางมายังไต้หวัน โดยเฉพาะกับน้องๆหนูๆด้วยแล้ว ไฮไลท์เด็ดของที่นี่คือรีสอร์ทที่ยกเอาสวนสัตว์ขนาดย่อมมาอยู่ตรงนอกระเบียงห้องพัก แค่เปิดประตูออกมาก็จะเจอทั้งม้าลาย ยีราฟ แรดให้เห็นกันอย่างใกล้ชิด รวมทั้งยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมป้อนอาหารสัตว์ต่างๆได้อีกด้วย รับรองว่าน้องๆต้องว้าวอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงในส่วนของ theme park ที่นี่มีทั้งสวนสัตว์และสวนสนุกอยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งหากเราเข้าพักที่รีสอร์ทก็จะมีบริการรถรับส่งบริการฟรีค่ะ ขอบอกว่า theme park แห่งนี้ใหญ่พอสมควรเลย ถ้าไม่รีบร้อนก็สามารถใช้เวลาชิลๆอยู่ได้ทั้งวัน ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม สนุกกับเครื่องเล่นต่างๆมากมาย รวมทั้งห้ามพลาดที่จะนั่งรถไฟวนรอบ park เพื่อชมสัตว์ต่างๆอีกด้วย เป็นไงกันบ้างคะ กับที่เที่ยวดีๆแบบนี้ หากใครพร้อมเก็บกระเป๋าแล้วเจอกันที่ไต้หวันนะ
Explore your dream trip with We Go Round.